วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศแอร์ในรถนะครับ กรองแอร์ในรถเนี่ยมันจะกรองฝุ่น บางตัวเนี่ยสามารถช่วยกรอง PM 2.5 ได้ เรียกกรองก็แล้วแต่งบครับ ของแท้ของเทียมของ OEM มีเยอะไปหมด อันดับแรก เปิดเคสนะครับ ถ้าเป็นพวก Revo Fortuner ตัวท็อปเนี่ยมันจะมีตัวโช้คแบบ เนี่ยมันจะเป็นตัวหน่วงลงมา เอามือดึงออกอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นยกเก๊ะขึ้น แน่นนิดนึง อย่างนี้นะครับ เก๊ะหลุดออกมาแล้ว อันนี้คือตู้ blower นะครับ กรองแอร์เนี่ยเอามือดึง ตรงฝามันนี่ปึ๊บฝา อันนี้แผ่นกรองนะครับของเดิม โอ้โห สุดเน่า นี่เราเลือกกรองแบบคาร์บอนนะครับ ยี่ห้อนี้ก็โอเค แกะ กรองคาร์บอนมันจะลดกลิ่นอับได้นะครับ กล้องสั่นนิดนึงขออภัยด้วย ปึ๊บอันใหม่ ใส่เข้าไปในช่องดูให้มันขึ้นอย่างนี้นะครับ มีอักษรตัวอักษรอยู่แอปอยู่บน โอเค ฟิกเปี้ย หลังจากนั้นใส่ฝานะครับ ฝามันจะมีเขี้ยวข้างล่างนะครับ ใส่ด้านขวาก่อน มันจะมีล็อก ปึ๊บ ร้อย หมูมากๆกรองแอร์ แล้วก็ ก่อนใส่ฝาเกะนะครับ อันนี้มันอยู่ล็อกแรกนะ ปึ๊บ เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วใส่เกะเข้าไป ปึ๊บ เอามือดึงโช้คมาใส่ให้มันพอดีนะครับ ฝาเก๊ะจะรู้ได้ไงว่ามันปิดไม่สนิทไม่สนิทคือมันต้อง อย่างนี้ นี่คือมันค้ำนะปิดไม่ได้ ข้างล่างเนี่ยครับ มันจะมีหู มันครับ แล้วก็ ดันเข้าไป ต้องใช้แรงนะครับ นี่นะครับกึกแล้ว โอเค ปิดเรียบร้อย เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ เปลี่ยนกรองแอร์อันนี้ กรองติดรถ มีเศษ บานเลย ของน่าจะแท้อยู่ แต่มันไม่ไหวแล้วครับ กรองหยาบเนี่ยเราใส่กรองละเอียดเข้าไป เรียบร้อยครับ กรองแอร์ เป่าเปลี่ยนกรองแอร์ทุก 5,000 โล 10,000 โลนะครับ ถ้าดำมากๆก็เปลี่ยนเลย เพราะเราสูดอากาศจากช่องแอร์ตรงเนี้ย ทุกวัน ถ้ามันสกปรกก็คือมีแต่ฝุ่น ผมคนแพ้ฝุ่นด้วยนิดเดียวก็จามแล้วครับก็ควรจะเปลี่ยนบ่อยกับชาวบ้านเขาด้วย สภาพนี้ก็คือแบบไม่ไหวจริงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง JOe_life 888 เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ